สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาเพิ่มยอดอิโมจิใน Facebook กันนะคะ มาทำยังไงมาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เปิดแท็บขึ้นมาใหม่เลยค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า KM Social นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์เว็บแรกได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถเข้าสู่ระบบได้ตรงนี้เลยนะคะ และใครที่ยังไม่เคยสมัครเป็นสมาชิกก็เข้าไปสมัครสมาชิกตรงนี้ก่อนได้เลยค่ะ ขั้นตอนการสมัครก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกตามนี้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน และอย่าลืมติ๊กด้านล่างนี้ด้วยนะคะ สามารถใส่ข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะคะ หรือจะสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกตรงนี้ได้เลยค่ะ เนื่องจากเราเป็นสมาชิกอยู่แล้วเราก็จะกลับออกไปนะคะ แล้วก็กดเข้าสู่สมาชิกเลย ค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์นะคะ เราก็จะมาที่หมวดหมู่ค่ะ แล้วก็เลือกมาที่เพิ่มไลค์โพสต์อิโมจิตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกบริการค่ะ สามารถเลือกบริการเป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะกลับไปที่ Facebook กันนะคะ แล้วก็มาที่โพสต์ค่ะ แล้วเราก็จะคลิกตรงเวลาตรงนี้ แล้วก็ คัดลอก ลิงก์ข้างบนตรงนี้ค่ะนำมาใส่ตรงแถบด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนค่ะ ตามที่เราต้องการที่จะปั๊มได้เลยนะคะ ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ แล้วกดส่งตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจำนวนเงินไม่พอ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยค่ะ เราก็จะมาที่เติมเงินนะคะ ช่องทางก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะ ก็จะเป็นการสแกน QR code ได้ทุกธนาคารเลยนะคะ ขั้นต่ำ1บาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งค่ะ โบนัส 5% เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปค่ะ เราก็สามารถใส่จำนวนเงินตรงนี้แล้วกดจ่ายตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ สามารถสแกน QR code จ่ายเงินตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ สามารถอ่านคำแนะนำและทำตามข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ เราก็จะมาดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นออเดอร์ของเรานะคะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปทางด้านขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสถานะนะคะ บอกว่าตอนนี้ออเดอร์ของเรากำลังรอดำเนินการอยู่นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้หรือมีปัญหาเล็กน้อยอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ของเราที่ล่าช้าหรือยังไง ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ ค่ะก็จะใส่หัวข้อเรื่องนะคะ ข้อความค่ะ แล้วก็กดส่งตัวตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราได้เลยค่ะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะคะ เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นอีก 5% อีกด้วยนะคะ เราจะกลับไปดูยอดหัวใจกันค่ะ ว่าตอนนี้เราเพิ่มหรือยังนะคะ เดี๋ยวรีก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็อย่างที่บอกค่ะกำลังรอดำเนินการอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกทีตอนที่ยอดหัวใจของเราขึ้นกันเลยนะคะ ค่ะตอนนี้ยอดอิโมจิของเราก็ได้ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากเกินก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นเว็บไซต์ของ KMM Social ค่ะ สามารถเข้ามาใช้เข้ามาศึกษาดูได้นะคะสำหรับใครค่ะที่สนใจค่ะ เราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ